และในคลิปนี้เราอยู่กับตัวอย่างภาพยนตร์เรื่อง Spiral from the Book of Saw ผลงานภาพยนตร์ภาคต่อเรื่องล่าสุดในตระกูลของ Saw ซึ่งตัวอย่างหนังจะเป็นอย่างไรนั้นเรามาชมกันเลยครับ Let's go ไป เสียงดังๆเลยครับผม รอบนี้จัดไป โว้ว
กล่องนี้เพิ่งส่งมา
ภาษาไทยด้วย โว้วภาคไทย
รีบพาทุกคนออกไป
เพจเจ้าเก่าครับ Twitter Picture
เปิดฉันสิ
โห ว้าวแฟลชได
สวัสดีนักสืบแบงค์ คุณรู้ไหมว่าเจ้าหน้าที่ของคุณอยู่ไหน
โอ
จิ๊กซ้อว์
ผมนึกว่าฆาตกรจิ๊กซอว์ตายไปแล้วซะอีก
ใช่ คิดเหมือนกันเลย
หาตัวมันให้เจอ เรามีเวลาไม่กี่ชั่วโมง ไม่ใช่เป็นวัน
จะจับหมอนี่ได้ยังไง ถ้าผมไว้ใจใครในหน่วยไม่ได้เลยเนี่ย
คุณทำงานนี้คนเดียวไม่ได้
ไอ้คนที่ทำน่ะต้องมีแรงจูงใจอื่น เพราะนี่มันแค้นส่วนตัวชัดๆ
คุณเจอพ่อคุณครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
คุณเจอพ่อคุณครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ กูชอบคำถามนี้ว่ะ นี่ไง
ฆาตกรเลียนแบบจิ๊กซอว์ เดี๋ยวมันจะชิบหายมากกว่านี้
มันวางแผนล่อให้เราทุกคนออกจากโรงพักเนี่ย ทุกคนต้องมาทำคดีนี้ มันอยู่ที่ไหนก็ได้ มันอาจจะเป็นใครก็ได้ เราจะพลิกเมืองล่ามัน เกมลอกอำมหิต
สวัสดีนักสืบแบงค์ คุณเจอพ่อของคุณครั้งล่าสุดเมื่อไหร่
เมื่อไร อ๋อ ต้องบอกตรงๆว่าถึงแม้ว่านี่จะไม่ใช่ตัวอย่างหรือว่าเป็นเกมของจิ๊กซอว์แท้ๆนะครับ โดยคำว่าเกมลอกเนี่ยมันก็แน่นอนแล้วครับผมว่าเป็นการลอกเลียนแบบการที่เกมเกมหนึ่งลอกรูปแบบมาจากอีกเกมหนึ่งนั่นเอง ซึ่งอีกเกมที่เขาหมายถึงนี้ก็คือเกมของ Saw ซึ่งถ้าใครที่เป็นแฟนคลับของ Saw มาเนี่ยแล้วได้ดูตัวอย่างเมื่อกี้ไปแล้ว ก็น่าจะได้เห็นกันนะครับผมว่ามีจิ๊กซอว์อยู่หลายจุดหลายชิ้นเลยนะฮะที่เชื่อมโยงไปถึงภาคเก่าๆ แล้วก็คดีเก่าๆ รวมไปถึงการเปลี่ยนกิมมิคเดิมให้กลายเป็นกิมมิคใหม่นะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวฆาตกรเอ่ยที่ในตัวอย่างนี้แทบจะไม่เปิดเผยอะไรเลย มุมมองที่เราได้ดูไปเมื่อกี้เนี่ยแทบจะเป็นมุมมองของแบบฝ่ายสืบสวน หรือว่าฝ่ายตำรวจทั้งหมดเลย และมันไม่มีความชัดเจนเลยสักนิดกับผมว่าฆาตกรน่ะคือใครหรือว่ามีความน่าสงสัยในตัวละครตัวไหนมันยังไม่อะแต่ถ้าจะแอบเดาตอนนี้เลยเนี่ยก็คือไอ้ตัวพระเอกนะครับผมของเราเนี่ยค่อนข้างมีบทบาทเยอะแล้วก็มีซีนเยอะพอสมควรสำหรับตัวอย่างนี้ แต่ก็อย่าเพิ่งฟันธงกันไปนะฮะเพราะว่าสิ่งที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ก็คือเรื่องย่อของหนังเรื่องนี้นั่นเองฮะไม่ต้องไปหามาคอมเมนต์ครับผมหามาให้แล้วจัดให้สำหรับเรื่องราวของตัวพระเอกนี่นะครับผมก็เขาบอกไว้ว่าตัวพระเอกเนี่ยเป็นนักสืบจอมห้าวนะครับที่โดนเปรียบเทียบกับพ่อของเขาที่เป็นตำรวจระดับตำนานมาโดยตลอด ซึ่งตัวพระเอกในภาคนี้เนี่ยเขาจะต้องร่วมมือกับคู่หูเด็กใหม่ครับเพื่อที่จะไขคดีฆาตกรรมต่อเนื่อง ซึ่งอาจจะมีส่วนเกี่ยวโยงกับคดีเขย่าวขวัญในอดีต เมื่อต้องเผชิญกับปริศนาสุดซับซ้อน ซึ่งตัวซีกหรือว่าตัวพระเอกของเราเนี่ยครับก็ได้ค้นพบว่าตัวของเขานั้นกำลังเดินเข้าสู่กับดักมรณะของฆาตกรโรคจิต ซึ่งตามเรื่องราวหรือว่าตามต้นฉบับของ Saw ไม่ว่าจะภาคไหนภาคไหนนะครับนั่นก็คือการหลอกให้ตัวเอกหรือว่าตัวหลักเนี่ยนะครับผมมีจุดเชื่อมโยงกับเกมของเขา ตัวผู้สร้างเกมเนี่ยจะนำเรื่องราวความแย่หรือว่าอะไรก็ตามที่เป็นจุดพิสูจน์บางคำพูดหรือบางอย่างของตัวเขาใส่เข้าไปในเกม แล้วก็จับเขาเข้าไปเล่นเกมแบบเนียนๆซึ่งแน่นอนว่าคนส่วนใหญ่ที่ถูกจับไปเล่นเกมนั้น จะเป็นผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับตัวละครหลักที่ได้เข้าไปเล่นในเกมนี้ทั้งนั้นครับและไม่แน่ว่าเหตุผลที่เรานั้นเห็นพระเอกแทบจะทั้งเรื่องอยู่ในเมือง แล้วก็ไม่เห็นเขาไปอยู่ในเกมเนี่ยหรือว่าไม่เห็นตัวละครหลักที่อยู่ในเกมเหมือนภาคก่อนๆเนี่ยก็ไม่แน่ครับผมว่าเกมที่ Spiral กำลังเล่นอยู่ในครั้งนี้ ไม่ได้จัดฉากในห้องห้องใดห้องหนึ่งเหมือนภาคที่มันผ่านมา แต่เขาเล่นกันกลางเมืองเลยครับอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะคุณลองคิดดูว่าจิ๊กซอว์เนี่ยชอบสร้างห้องใช่ไหมให้เป็นเล่นกันในนั้นก็จะเป็นยังไงครับถ้ายกเกมทั้งหมดออกมาอยู่ข้างนอกเมืองเลยใช้ location ข้างนอกไปเลย ซึ่งก็มีไม่กี่เกมมีแค่ไม่กี่ภาคที่ผ่านมาเท่านั้นที่จะเล่นอะไรแบบนี้ แล้วก็ยังคงเป็นการสร้างห้องอยู่นะครับแต่ก็ยังว่านะครับเมื่อกี้เป็นเพียงแค่การคาดเดาเท่านั้น ก็สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับผม Spiral หรือว่าเกมลอกอำมหิตเนี่ยนะฮะก็ได้นักแสดงนำอย่างคริส ร็อกเนี่ยมาเป็นผู้อำนวยการสร้างด้วยสำหรับ 2 ผู้อำนวยการสร้างดั้งเดิมของต้นตระกูล Saw อย่างเจมส์วานและก็ลีแวนเนลเนี่ยก็ยังคงมาอำนวยการสร้างให้กับภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยเช่นเคย และแค่นั้นก็คงจะยังไม่สาแก่ใจสำหรับแฟนๆของ Saw ใช่ไหมฮะ งั้นผมก็ต้องขอบอกอีกเลยว่า ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ผู้กำกับจาก Saw ภาค 2 3 และก็ 4 อย่างดาเรน รินช์เบลแมนกลับมากำกับให้กับภาพยนตร์ตระกูล Saw อีกครั้งอีกด้วย แน่นอนครับผมซามูเอล แอล แจ็กสันที่หลายคนเห็นไป มาแน่นอนนะฮะ ก็ไม่อยากให้พลาดกันนะครับสำหรับใครที่เห็นตัวอย่างแล้ว แล้วก็เป็นแฟนของจิ๊กซอว์แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะไปพิสูจน์เหมือนกันว่าไอ้ตัวใหม่ที่มันมาลอกเกมของ Saw ของจิ๊กซอว์ของเราเนี่ยมันจะทำได้น่ากลัวได้โหดได้มีศิลปะมีชั้นเชิง แล้วก็เรียบเรียงเรื่องราวในแต่ละเกมได้ดีเหมือนกับจิ๊กซอว์หรือเปล่า และมันจะมีการเชื่อมโยงกับภาคก่อนหน้านี้ หรือว่าภาคอื่นๆ หรือเปล่า ซึ่งถ้าเห็นชื่อเจมส์วานกับลีแวนเนลนี่ผมก็แอบการันตีได้เลยว่ามีเชื่อมโยงกับทุกภาคอย่างแน่นอน เพราะถ้าใครดู Saw มาเนี่ยก็จะรู้นะครับ ตั้งแต่ภาคหนึ่งจนถึงภาคสุดท้ายก่อนที่จะมาเปลี่ยนเป็น Spiral อะไรพวกนี้เนี่ย คือเนื้อเรื่องมันต่อกันทุกภาคเลย พูดอย่างนั้นถูกไหมไม่รู้เหมือนกันแต่เอาเป็นว่ามันมีจุดเชื่อมโยงของเรื่องราวทุกภาคเลยเกี่ยวกับเกม แล้วก็เกี่ยวกับคนสร้างเกมนะครับไม่ขอ spoil ไปหาเรียงดูกันเอง แล้วก็ถ้าสนใจอย่าลืมนะครับ 4 พฤศจิกายนนี้ในโรงภาพยนตร์ ถ้าใครอยากคาดเดาอะไรก็ลองคอมเมนต์มาที่ข้างล่างนี้นะ แล้วก็นี่ไม่ใช่รายการเดาล้วนๆ เป็นรายการ รีแอ็คชั่น นะครับสำหรับใครที่ชมจบไปแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้ที่ข้างล่างนี้นะฮะ โอเคครับผมก็สรุปนะครับสำหรับความรู้สึกหลังจากที่ดูมาแล้วว่าอยากจะไปดูไหม ก็แน่นอนว่าผมเนี่ยเป็นแฟนของทั้ง Saw แล้วก็ของทั้งเจมส์วานนะครับ ถ้าถามว่าจะพลาดไหมก็แน่นอนว่าไม่พลาดอยู่แล้วจ้ะ ฉะนั้นก็ขอย้ำกันอีกทีเลยนะครับผมกับวันที่ 18 พฤศจิกายนนี้ กับภาพยนตร์เรื่อง Spiral from the Book of Saw เกมลอกอำมหิต และถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่รักหนังจริงๆ และอยากจะดูหนังเรื่องนี้จริงๆ ก็อย่าดูหนังเถื่อนนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ผมดีเจกราฟขอตัวลาไปก่อน สวัสดี see you again ไปแล้วครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า Bye Spiral.